สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC สุขุสุขคนครับผม มาพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้องกับวัน JO1 Official ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้น้ำแน่นะครับเด้อ พามาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าครับผม หน้าโรงงานคือเก่าแล้วครับหน้าบริษัทครับ ที่มีแปลงผักอยู่ครับ เขาเจ้ากับปลูก ผักเริ่มใหญ่แล้วครับพี่น้อง นี่ก็เป็นมันหาหน้าที่นะครับเนาะ พืชผักเพิ่นก็ ช่วงหน้าฝนก็สิ เติบโตใหญ่ไว้นะครับเนาะ อยู่พวกก็สิมีแคตตาลูกปลูกแคตตาลูกอีกเก้าแล้วเนาะเนาะ นะครับ แคตตาลูก กำลังเป็นหน่วย กำลังออกผลครับแคตตาลูก นะครับเนาะ บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง นี่แหละครับ ต้นมันก็อาจสูงไว้ นี่ครับเป็นปลูกกำลัง มีลูกครับพี่น้อง ว่าได้ขายสิ้นเดือนนี่แหละพี่น้อง กำลังออกผลผลิตลูกเต็มเลย นะครับนะ นี่แหละครับ แล้วมาขึ้นเป็นจังไดแน่นอพี่น้อง พี่น้องทางบ้านเฮาหนาวไป อากาศหมอกเป็นจังไดครับพี่น้องภาคอีสานบ้านเฮา นะครับเนาะ แต่ทาง สมุทรสาครนี่บ่ทันหนาวอยู่พี่น้อง อากาศบ่ทันหนาวอยู่ ยังร้อนคือเก่าอยู่บ้านเฮาหนาวไปพี่น้อง แล้วเมื่อคืนนี้มีผู้ใดไปให้กำลังใจลูกสาวบ่ครับ ได้ไปให้กำลังใจอีหลาบ่ครับอยู่สุรินทร์เมื่อคืนนี้ อยู่อำเภอรัตนะบ่ครับบ้านเสือบี้เนาะครับเนาะ พี่น้อง ว่าแต่อีหลาไปใช้อัญญะทุกงานแล้วเนาะครับพี่น้องช่วงนี้ ว่าแต่จ้างองค์อิงบ่มีขาดทุนเจ้าภาพเพิ่นก็ว่าเนาะครับเนาะ แล้วได้ยินข่าวว่าเจ้าภาพเพิ่นจ้างถึงปีเจ็ดสิบพุ่นนะเจ็ดศูนย์เนาะครับพี่น้อง โอ้คักคักคัก นี่แหละครับ คนที่ดัง แต่เขาบ่ได้คิดว่าเจ้าของดังเลย ยังเป็นเด็กบ้านๆใจรองเท้าแตะเนาะครับเนาะมาถึงงานรองเท้าแตะเกิบคีบย่างแล่นเล่นเซ้ยพุ่นแหละ โดยบ่คิดเจ้าของว่าเป็นซุปตาจักเทื่อเนาะครับสำหรับอีหล่า แต่คนอื่นบ่ดังโอ้ย ว่าเจ้าของดังที่เนี่ย มันเลย กลับตาลปัตรเลยนะครับเนาะ อีหลาบ่เคยคิดว่าเจ้าของดังจักเทื่อ ว่าอีหลาบอกเป็นคนบ้านๆบ่เคยยกตัวเองขึ้นไปสูงขนาดนั้นหรอก อีหลาก็เคยเว้าเนาะครับเนาะ แต่คนอื่นนี่โอ้ยว่าแต่คนนั้นย่องแน่ว่าเจ้าของดังรถ นี่แหละครับ คนบ่ดังว่าแต่เจ้าของดังแต่คนดังเขาบ่เคยว่าเจ้าของดังมันสิดังได้โดนเนาะครับเนาะ สิดังได้นานคือลูกสาวเขานี่แหละครับ เป็นเด็กบ้านๆธรรมชาติ มาเมื่อแรกจึงได้เสมอก็คือเก่าเนาะพี่น้อง นี่แหละก็คือจุด ศูนย์รวมของพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน เวลาไปถึงหน้างานพ่อแม่พี่น้องก็อยากสิมาจับไม้จับมืออยากสิมาถ่ายรูป อยากสิให้เงินอยากสิให้มาลัยเนาะครับเนาะ อยากสิสัมผัสมือโศกมือมานแต่เด้น้ำอีหลา นี่แหละครับ คนที่สีดังคนที่มีบารมี คนที่เป็น จุดศูนย์รวมนะครับเนาะ ว่าแต่อีหลามาถึง หน้างานเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยสังเกตเอารถแต่ละกล้อง YouTube แต่ละช่องนะครับว่าแต่ท้ายเขาได้ยิ้มน้ำเลยครับถ้าเขาเข้าไปเบิ่ง ยิ้ม มันมีความสุขโดยที่บอกบ่ถูกนะครับพี่น้อง มีความสุขโดยที่มันบอกบ่ถูกเนาะครับเนาะ สำหรับ เอาเรื่องของอีหลาเนี่ยเราได้ตลอดเราได้มัดมือนะครับเนาะ สิ่งที่ให้หลาย บางคนเจ็บไข้ได้ป่วยมึงอีหลาก็ผ่อนคลายดีขึ้นนาน มันก็เป็นยาทางใจ บางคนโรคซึมเศร้าเขาไปเบิ่งอีหลานะมีความสุขได้หัวเราะอ้าวหายเครียดหายเศร้าบัดว่าแน่นอน นี่แหละครับ อีหลาคือความสุขของทุกๆคน ความสุขของพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ นี่แหละการที่เราสนับสนุนอีหลา บ่มีผิดหวัง เพราะอีหลาก็ บอกตั้งแต่เมื่อขึ้นเวทีเมื่อแรกแล้วว่าอีหลาสิบ่เฮ็ดให้ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ผิดหวัง นะครับเนาะอีหลาก็ ทำ ตามที่อีหลาได้พูดไว้นะครับเนาะ เราก็ได้เห็นอยู่เท่าซุมื้อแหละอีหลา ก็เป็นเด็กบ้านๆบ่เคยว่าเจ้าของดังไทยเลยนะครับเนาะ มาถึงก็แล่นเล่นแล่นเล่น ขับไปบ้านก็ไปขับวิบากเล่นนี่เนี่ย โอ้ยแฮงตอนนี้แฮงเกี่ยวเขาออกแล้วสิขับแล่นลงให้หน้าผู้นี้ได้วิบากเพิ่น มันมี สองคันแล้ว คันหนึ่งก็ของประดามั้งครับ ก็สิได้ขับ เป็นคู่กันตัวที่เนี่ย อาจสิคนละคันกับพ่อเอกแข่งกัน <laughs> ความสุขของอีหลาเนาะครับเนาะนี่ละลูกสาว เมื่อคืนก็สิอัญญะคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องคงสิได้ไปให้กำลังใจลูกสาวเขาหลายอยู่ดอกเมื่อคืน นะครับเนาะ ก็เดือนนี้ก็สิมีคิวลงมา กทมอยู่ครับ เห็นนะครับงานทีมงานก้าวพยัคฆ์นะครับพี่น้อง เอากลับไปซอยให้กำลังแรงเชียร์แรงใจก็ได้นะพี่น้องเนาะ วันที่ยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสามเนี่ยสองงานอย่าลืมอย่าพลาดเด้อพี่น้องเด้อ ทีมงานเก้าพยัคฆ์นะครับทีมงานเก้าพยัคฆ์พิทักษ์พ่อลูกนะครับเนาะมันได้จัดงานกันเองเลย วันที่ยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสาม ไปให้เต็มนะครับไปให้อัญญะนะครับอย่าให้นาลาอย่าให้ขาดทุนกันเด้อ ถือว่าเป็น เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องน้ำกันนะครับ เป็น เอฟ ซี ลูกสาวน้ำกัน ได้ จ้างเธอแรกนะครับเนาะ ฝาก เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ลูกสาวเขานำ นะครับเนาะ เอาละ แล้วครับบรรยากาศยามเช้าครับก็มาพูดจาพูดคุยเรื่องลูกสาวไปน้ำเมืองบรรยากาศไปน้ำ นะครับเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามา รับชม ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจครับ บ้านเฮาคงสิหนาวแล้วแล้วนะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ดูแลสุขภาพกันในเด้อครับพี่น้องเป็นห่วง อะไรก็คลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง อยู่ดีมีแห้ง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ลำลำรวยรวย อย่าเจ็บอย่าจนครับเงินทองไหลมาล่างมานะครับเด้อโดยบารมีของลูกสาวเฮา นะครับเนาะคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะตามมานะครับเนาะ คิดดีกับอีหละสิ่งดีๆก็ตามมาเฮาเป็น เอฟ ซี เฮาคอยสนับสนุนครับ คลิปนี้ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับไว้พบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม